สวัสดีค่ะท็อฟฟี่เป็นตุ๊ดซ่อมคอมนะคะ วันนี้เข้าสู่ช่วงเพื่อนพาเที่ยวอีกแล้วนะฮะวันนี้ทริปของเราจะเป็นที่ไหนเราก็ไม่รู้ เพราะว่าช่วง 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาทำงานหนักมากแล้วก็เพื่อนเขาอยากจะเที่ยวก่อนสงกรานต์ไม่อยากไปเที่ยวช่วงสงกรานต์เพราะว่ากลัวคนเยอะ อันนี้คือวันที่ 2 เมษาคุณเพื่อนคุณพอชนะคะเขาก็จะขับรถมารับพาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน ไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวรอพอชมารับเดี๋ยวค่อยถามกันดีกว่า ตอนนี้นะคะก็มีคนมารับแล้วนะคะ วันนี้เราไปเที่ยวไหนกันคะคุณบิวค่ะ
จันทบุรี
จันทบุรีเย
วันนี้เราจะไปกิน้ปูกัน
กินปู คือปูหรือกุ้งหรือว่าทั้งกุ้งทั้งปู
วัน ปูกุ้งปลาหมึกหอยปลาว้าว
โอเคมาเดี๋ยวเราต้องไปรับใคร
พี่พลอยกับรถต้นที่สนามบิน
รับพี่พลอยนะคะ โอเค เดินทางกันค่ะ สวัสดีค่ะ และเราก็มารับคุณพลอยทีเฮชนะคะ คุณพลอย TikTok ค่ะ แผนวันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณพลอยคะ
เราไม่มีแผนนะเราไปอย่างเดียวฮะ
เราไปอย่างเดียวไม่มีแผน
ใช่ถึงก่อนแล้วค่อยว่ากัน <laughs> พี่เราจะถึงแล้ว
ถึงไหน
บ้านบึง
บ้านบึงมันมีอะไร
ทำเลดี
บ้านบึงมีทำเลดีมีสุสาน
หลังติดเขาหน้าติดน้ำ
ตอนนี้เราอยู่ที่จันทบุรีแวะกินข้าวนะคะ ยังไม่ถึงที่พัก นั่นก็คือบ้านอะไรนะ อ่านว่าอะไรอะพี่พลอย บ้านปลา และมื้อแรกของเรานะคะ ก็คือ ผัดไทยปูนิ่ม เยเยเยของคนอื่นยังไม่มา ขอกินก่อนแล้วกันหิว
นิ่มหรือเปล่า
ฮะ
นิ่มไหม
นิ่มไหม
นิ่มไหมอ่ะ ได้วะ ซูชิปลาอินทรีขอแย่งกินหน่อยนะพอด
ขอแย่งกินด้วย โอ้คืออะไรอ่ะ
ไก่เสียงดัง
ไก่กังวาน
ไก่กัน
ตอนนี้เราอยู่ที่
เรือจีโร่
เรือจีโร่
เรือรบกระแสเว้ย
เรือรบประแสนะที่จันทบุรีนะฮะ คุณพลอยดีเฮท่านกล่าวนะฮะ นี่คือเด็กสัตหีบ
ที่ชลบุรีใหญ่กว่า
ที่ชลบุรีใหญ่กว่า มีการขิงกันด้วยงง นึกถึงรีฮันน่าใน Battleship
อุ้ยร้อนมาก
รีฮันน่าคืออดีตนักร้องท่านหนึ่งนะคะ
มาก
ที่ตอนนี้
มาขายของ
ผันตัวไปเป็นแม่ค้า
เนี่ยคนอื่นเขามีรูปแบบนั่งเรือยอชต์ไว้เรามีรูปนั่งเรือรบ
<laughs> สวยปะพี่พลอย
แต่ที่สัตหีบใหญ่กว่านะ
บุรีเรือ
มีรังนกด้วยรังนกแท้ต้องสกอต
โอ้โห สู้
เพราะสกอต
อยากขึ้นเลย
คือรังนกแท้
ความรู้ไหมว่าเรามีคืออะไร
สลิง
เหล็กเหรอ
ไม่ใช่ที่ตักผ้า
โอเค
อันนี้เอาไปแขวนไม้แขวนเสื้อ
เวลาใครลงไปเล่นน้ำข้างล่าง
อ๋อแต่ว่าสมัยก่อนมันแขวนเสื้อได้แค่5รูใช่ไหมพี่พลอย
นะแล้วก็ ใช่เขาก็เลยต้องผัดกันซักผ้าก็จะมีเวรซักผ้าว่าแบบจานเวรใครอาจจะเป็นเวรกัปตันอะไรเงี้ยกัปตันจะได้เลือกก่อนเป็นสิทธิพิเศษของกัปตัน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ถ้าวันนั้นฝนตกเขาก็ถือว่าซวยก็จะต้องใส่เสื้อเปียกๆอันนี้เป็นเครื่องมือสื่อสารระหว่างคนข้างบนกับคนข้างล่าง
<laughs> สมัยก่อนเขาลำบากจังเลย
ใช่อันนี้ของจริง
พูดลงไปเยอะ
อันนี้ของจริงใช่ไหมอันนี้ของจริงใช่ไหม
อันนี้ของจริงเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าที่เราพูดอ่ะอันไหนจริงอันไหนก็
อันนี้เขาทำใหม่แล้วนะเดิมทีเขาใช้เป็นแก้วกับเชือก
นี่เป็นเสารับสัญญาณนะที่เอเลี่ยนเคยมาสร้างไว้เมื่อปี 1928 นะ เพราะว่าเขาอยากจะส่งสัญญาณกลับไปที่ดาวของเขา เขาเลยมาสร้างอันนี้ไว้
อ๋อถ้าเกิดว่าเป็น 1999 ก็จะเป็น ID4
ID4 หอยรอด ประวัติศาสตร์สร้างได้
และเราก็มาถึงที่พักแล้วแสดง River Garden เราอยู่หาดคุ้งวิมานแล้วนะแสดงเดี๋ยวจะมีเพื่อนของเรามาสมทบอีกนะฮะก็พวกนายยังเดินทางกันมาไม่ถึง ปล่อยคนมีคู่เขาถ่ายรูปกัน
พี่พลอยอยู่ตรงนี้อยู่นี่ตรงนี้ ได้เราต้องอยู่ตรงนี้
มาพี่ทอยมาถ่ายรูปคู่ตรงนี้ก่อนเร็วมาเร็วรูปคู่
ลูกคู่เนาะลูกคู่เนาะต่อ
รูปคู่
ท็อฟฟี่บังเฟรมไปไกลๆดิ อะไรจะแกขนาดนั้น
และนี่ก็คือเซต2ที่มาเติมช่วง
นี่ตอนแรกจะไปแวะอีท่าเรือตรงนั้นที่เธอไป
ตามรอยเหรอ
แล้วนี่ก็บอกว่า
ย้ายที่เล่นเกมเหรอ
ย้ายที่เล่นเกม
ไปหาข้าวกินเองแล้วไปเจอกันที่ที่พักเลยละกัน
คุณลิกไนท์คะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไหนคะ
Lighthouse
Lighthouse และนี่ก็คือซีซ่าสลัดและนี่ก็คือพิซซ่าหน้าแซลมอนกิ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 นเดี๋ยว แล้วก็อันนี้อะไรนะชะม่วง
หมูชะม่วง
และนี่ก็คือ
อันนี้สปาเกตตี้แกงปูค่ะ
สปาเกตตี้อันนี้อะไรคะ ไม่ได้ อ้าวไม่ได้บุรีเหรอ
เป็นได้เลยไม่ต้องเลย
ว้าวนี่ก็อีกอันหนึ่งพิซซ่าฮาวายเอียนแล้วก็สเต็กแซลมอนซอสเนยกระเทียม แล้วก็
อะไรอ่ะ
ตามธรรมเนียมมาที่พักก็ต้องมี พอชี่เบาๆสักนิดนึงวันนี้เบามากเพราะว่ายังขาดสมาชิกที่จะมาสมทบในวันพรุ่งนี้ไอ้เต้าอ้วน และนี่ก็คือห้องนอนของเรานะคะนี่นอนคนเดียวไม่แบ่งใครเพราะคนอื่นเขานอนกันเป็นคู่คนโสดก็ต้องนอนคนเดียวเฮ้ยไม่เป็นไรเราโอเค นอนคนเดียวเราโอเค โดนไล่มานอนคนเดียวเราโอเค Good morning วันที่2ของทริปนี้วันนี้เนี่ยเราจะไปกินบุฟเฟ่ปูบุฟเฟ่กุ้งเผาปูเผาแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งมาถึงด้วยก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนที่พักแล้วก็ไปนอนอีกที่หนึ่งไปอาบน้ำก่อนแป๊บต่อไป ไปไหนคะ
ไปที่ Red Building
อย่าไปที่ Red Building นะฮะเขาบอกว่าอย่าไปที่ Red Building นะฮะ Red Building นี่คืออะไรอ่ะ
ตึกแดงไง
ตึกแดงเออ
ตึกแดงขอบคุณ และนี่คือคุกขี้ไก่ เรามาจันทบุรีเราจะไม่แวะคุกขี้ไก่ก็ไม่ได้ คุกขี้ไก่เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งของจันทบุรี ที่เป็นคุกไว้สำหรับขังคนแล้วก็มีไก่เลี้ยงอยู่ข้างบนแล้วก็ให้ขี้ลงมา เป็นคุกที่ทรมานมากเขาว่ากันว่าอย่างนั้น เราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะ คุกเราก็จะมีประตูรั้วขังตรงนี้แล้วก็จะเลี้ยงไก่ไว้ข้างบนใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็คือเหมือนมันซี่ๆเอาไม้สอดๆน่ากลัวเนอะ
น่ากลัวแค่นี้แหละถ้าแวะมาก็คือมีให้ดูแค่นี้นะมีให้ดูแค่นี้และเราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะฮะอโลฮานะคะแล้วก็นี่ก็คือบ่อที่เราจะเล่นน้ำนะฮะ
บ่อเล่นน้ำธรรมชาติ
บ่อเล่นน้ำธรรมชาติบ่อเกลือไม่เน่าสะอาด เพื่อนของเราเขาไม่แจ้งให้ทราบนะคะว่าต้องนั่งเรือต่อไปยังที่พักโอ้ my god พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
เล็กไนท์พร้อมไหมคะ
พร้อม พร้อมกินนะ
พร้อมกินแม่กุมิพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะผัวจุ่มน้ำ โอ้ติดผ้า ห้ามทิ้งอะไรลงในแม่น้ำนะคะไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ถึงแล้ว
เขาปล่อยคิวนกนะ ออกมา คิวแล้วค่ะ ลูกค้ามาแล้วมาแล้วออกมาแล้ว
เราถึงที่พักเรียบร้อยแล้วที่อโลฮาซันเซ็ตที่จันทบุรี นี่เขาก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ banana boat หวังว่าจะสนุกเรากำลังรอรถขึ้นไปยังที่พักอีกแล้วก็ลงทะเบียนเข้าที่พักจะมี step เยอะนิดนึง ที่นี่ก็จะมีมื้อเที่ยงบริการด้วยนะคะ ก็จะมีบูธมื้อเที่ยงเป็นบุฟเฟ่ต์ต่างได้ไม่จำกัด แล้วก็ตอนเย็นก็จะมาเสิร์ฟเป็นอะไรนะ ตอนเย็นจะเป็นอะไรนะ
จะเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ด
บุฟเฟ่ซีฟู้ด
เสิร์ฟเป็นจานๆเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัด
อันนี้หัวละอันนี้ที่นี่หัวละ
1,700 รวม
1,700โอเค 1,700รวมที่พัก
2 มื้อไอ้3 มื้อมีมื้อเช้าด้วย
รอฉันรอเธออยู่ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกคนนะคะยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกคนนะคะ
ประทับใจการเดินทางที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ
Welcome
Welcome
แล้วก็ปรบมือ เข้าใจเธอแล้วอ่ะที่เธอบอกว่า
พี่ท็อปรู้ป่ะ
เมื่อเพื่อนพามา adventure ตอนแรกเราคิดว่า adventure ยังไงวะ
ไม่เข้าใจว่าข้างหลังมันเป็น adventure ยังไง
เหนื่อยไหมคะคุณนกเกอร์
ตอนแรกหลงเลยนะนับพาไปทะเล แล้วลงไปที่ทะเลกันมาก่อน แล้วล่าสุดก็คือมานี่เหนื่อยมาก
มากัน chill มากคันเนี้ยมากัน chill มากเนี่ย
ชิดได้เลยชิดได้เลย
ชิดได้เลยขึ้นรถ เรากำลังจะไปที่พักก่อนนะครับ
แล้วให้คนหนักสองคนนั่งท้ายก็คือยกล้อนะ
ยกล้อ เกลียดอ่ะเกลียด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 อ่ะเราชื่ออะไรนะ
เหยี่ยวแดงแผงฤทธิ์
อะไรขนาดนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พักกันนะคะ มีหลายห้องมาก มี 4 ห้องใหญ่ มาดูเตียงกันจะนอนเบียดกันนะคะ เลือกไปเลยว่าอยากจะนอนตรงไหนนี่แค่หนึ่งห้องนะ แล้วก็มีอย่างนี้อีก 3 ห้อง
ว้าว
ห้องน้ำห้องน้ำโอ้ยห้องน้ำเรามาอยู่ฟิตเนสมากสี่ห้องส้วม ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแย่งกันหรือรออาบน้ำนาน นี่ก็อีกห้องหนึ่ง
เอออย่านอนเบียดกัน
นอนเบียดกัน
ทุบให้มันเป็นห้องเดียวกันไปเลยอ่ะ
ตอนนี้เรามาเล่น banana boat ที่อโลฮาซันเซ็ตค่ะ
เย้
สนุก
บอสมาดิบอส
น่ากลัวไหมเหรอ หน้าพ่อหน้าแม่ลอยมา
นักกีฬาไม่ได้แน่พร้อมค่ะ
ส่งโดนัทคือเราเก่งมาก
ทำไม่ง่วงจ้ะ โอ้
ก็อย่างนี้เหรอ
กล่าวอำลาหน่อยกล่าวอำลา
เกมนี้จะต้องชนะ
โอ้ย โอ้ย
จับแน่นๆให้แน่นที่สุด
สู้ไหม ไปไหนแล้วคนไปไหนแล้ว
ลอยมาเลย
ต้องสอบถามอาการก่อน
เป็นยังไงบ้าง
จุกอ่ะ ขาลอยเลยเมื่อกี้
ขาลอยเด้งแบบเด้งเลย
กี่ดวงดาวกี่ดวงดาว
5 ดาวเลยค่ะ เหนื่อยไหมคะคุณเมกุมิ
ไหวค่ะ
ไหวค่ะ มีหลายความหมายนะ ไหวกับเรื่องไหน
อุ้ยแรง
คุณพลอยคะ เราจะไปไหนกันคะ
กินปู
กินปูกินปูกินปูคุณบิวคุณเมกุมิคะ เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไปกินปู
กินปู
อันนี้คุณเชฟกำลังสาธิตการแกะปูที่ถูกต้องอยู่ครับ
วิธีแกะปูที่ถูกต้องก็คือ ถ้าแกะเราได้แดกก็คือแกะถูกต้องค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บิวขออะไรนะปลาไปเลยแม่
แม่น่ากินมาก
อันนี้คืออะไรคะคุณลิกไนท์
เนื้อปูครับ แกะทั้งตัว
โอ้ปูเน้นๆลิกไนท์เขาเก็บอันติค่ะเขาจะแบบกินแกะแล้วมาเก็บ
ตุ้มเดียวนี่ครับ วิธีการกินต้องอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้คุณพี่ท็อฟฟี่ชิมสักหนึ่งคำ
เนื้อไม่มีทางได้กินแบบนี้นะ
เป็นไงเป็นไง
ฟินเวอร์
อีกแล้วเหรอ ตกใจ
ยังไงฟินไหม
นี่ทุบแล้วส่งนี่ทุบแล้วส่งนี่ก็
แล้วคือกินไอติม โอ้โหมันเข้ากันตรงไหนวะ คุณพลอยที่เราได้อะไรบ้างคะสรุปการจับไข่เมื่อกี้
จับไข่มาหนึ่งซองแล้วก็ยาสีฟัน แล้วก็ได้มโนราหนึ่งอัน
เลิศ
เอาไปตักบาตรพรุ่งนี้ได้เลย
อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า
เป็นแฟนกับฉัน กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือห้ามทิ้ง มาเธอมาทิ้งฉันไม่ใช่ถังขยะ และออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เห็นแล้วแล้ววังกาเห็นแล้วแล้ววังกาที่นี่นะจะมันนะฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โหตัวใหญ่มาก
นี่ตัวแล้วลอยนะ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่าเหมือนใจเต้นรำกลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในโลกของเรา
Morning อันนี้ก็คือกำลังจะเตรียมกลับแล้วนะครับอันนี้ก็มื้อเช้าเป็นผัดไทยเส้นจันทร์กลับแล้ว ขณะที่กำลังกลับนะคะแล้วก็แวะคาเฟ่นะคะ ก่อนกลับเดี๋ยวเราจะไปพัทยาต่อเพื่อที่จะไปกินยำกัน ไม่มีใครหิวเลย ไม่มีใครหิวเลย สั่งกันเยอะมาก
number one นะ
หัวกุ้ง
number one นะนี่ไงนี่ไง
ก็สำหรับช่วงเพื่อนพาเที่ยวก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับทริปนี้ก็หวังว่าจะสร้างความบันเทิงให้คุณผู้ชมไม่มากก็น้อย ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านช่วงโควิด -19 ครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย ก็อย่าลืมนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Toffie เป็นตุ๊ดซ่อมคอมแล้วก็กด Subscribe Channel ตุ๊ดซ่อมคอมให้ Toffee ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะจะทำคลิปอะไรมาก็ฝากติดตาม Toffee ด้วยนะคะบ๊ายบาย